อ่ะโอเค สวัสดีชาวนักตกปลาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา บอก
ดีซีช็อปร้านขายไก่เบ็ดราคาถูก มีตั้งแต่หนึ่งเบ็ดไปจนถึงสิบเบ็ด เช่น เบ็ดเดฟ เบ็ดโนไลฟ์ เบ็ดไทเดนท์ และยังรับฟาร์มเลเวล หินทำเบ็ดต่างๆ หรืออยากกด gamepass ราคาถูกเติม Robux แท้ก็ยังมี ร้านมีแจกโค้ดและไก่ตันเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
นี้ก็จะมา บอก spot ในการตกปลาในการหาเงินที่คิดว่าดีที่สุดแล้วก็หา อี พี ด้วย โอเค ก่อนอื่นก็นี่ครับมา มาดูบ่อที่ดีที่สุดก่อนว่าต้องทำอะไรก็คือ มันจะคือของอัปเดตใหม่นะ ชื่อว่า Mariana Well ซึ่งเป็นการดำน้ำลงมาหลุมเรื่อยๆ ทั้งหมดจะมีห้า layer ผมไม่แน่ใจสี่หรือห้าแต่มันมีทั้งหมดห้าบ่อนั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูวิกิแล้วกัน อ่ะ Mariana Well อันนี้จะเป็น location location ของบ่อนะ จะมี Volcanic Vent Challenger Deep เดี๋ยวให้ดูปลาด้วย ของแต่ละบ่อ โชว์ Abyssal Zenith Calm Zone แล้วก็บ่อที่ผมบอกที่คิดว่าไปตกมาแล้วดีที่สุดก็คือ Well of Forsaken บ่อนี้นั่นเอง ซึ่งจะเป็นบ่อของเป็นบ่อของบอสนั่นเอง ก็จริงๆเล่นจบไปแล้วหนึ่งหนึ่งตาเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าเข้าไปใหม่อ่ะมันจะต้องเล่นใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูนะครับ ตัวหนึ่งอ่ะจะขายอยู่ที่ราคาสองแสนกว่าๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยแสนสี่น่าจะเป็น minimum minimum ของอ่า weight ความใหญ่อะนะ ถ้าใหญ่กว่านี้ราคาก็จะเพิ่มมากขึ้น เบ็ดที่คิดว่าดีที่สุดในการหาเงินตอนนี้ก็คือ Ethereal Prism ซึ่งมันจะขายอยู่ในโซนของ Calm Zone ใครที่ยังไม่รู้หาไงก็ลองไปเปิด search YouTube ได้ ซึ่งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด Prismis คูณแปดเท่าของราคา คิดดูถ้าคูณแปดของบอสก็คือประมาณเท่าไหร่ เป็นล้านอะทุกคนก็ลองไปหาดูกันได้ แล้วก็ถ้ามีแล้วก็ enchant ที่แนะนำก็จะเป็น Sea Overlord ไม่ก็อ่า D ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ดี วาย ป่ะ ไอที่มันจะบวกค่าแบบ Resilience อะนั่นแหละทำให้ตกปลาง่ายขึ้น ถ้ามี Resilience บวกขึ้นอีก สี่สิบ ก็คือคิดว่าน่าจะชิวอะแต่จริงไม่ต้องมีก็โหดอยู่ละ โอเค ก็เดี๋ยวเราลองไปให้ดูกันเลยครับว่าบ่อบอดเป็นไงอ่าทุกคนเรามาหยุดบ่อนี้กันก่อนก็นี่จะเป็นบ่อของ Calm Zone นะก็ใครอยากตกของ Calm Zone ก็มาตรงนี้ได้ ซึ่งถามว่าเงินดีไหมก็ ก็ตกเสร็จแล้ว จะมีไอตัวเนี้ยราคาแพงอยู่ ค่อนข้างที่จะตกยาก แต่ว่าถ้าเทียบเป็นตัว mythic อะบ่อนี้ก็คือตกง่ายเลย เพราะว่าค่าไอ้นี่ ค่าการจับมันค่อนข้างลบยี่สิบอะมันค่อนข้างง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้เบ็ดที่แบบ ตกปลาแล้วมันควบคุมเยอะๆนั่นแหละ โอเคสำหรับใครที่อยากชิลก็มาบ่อคามโซนนะ อี พี ไม่ดีเท่าบ่อสามบ่อสามดีกว่า แต่ถ้าให้เลือกผมว่าเลือก save จุดคามโซนก็ดีเพราะว่ามันใกล้บ่อบอสด้วย บ่อบอสก็ ตกยากก็ถือว่าเป็นการฟาร์ม อี พี ยากเหมือนกัน ถ้าจะฟาร์ม อี พี ไปบ่อสามง่ายสุด แล้วก็ได้เงินค่อนข้างที่จะ เยอะด้วยลองมาจากบ่อไอ้นี่เลย บ่อบ่อบอสอันนี้ ก็ลองเทียบราคาดูกัน บ่อแรกสำหรับคนที่แบบอืม ยังไม่ถึงก็ฟาร์มบ่อลาวากับบ่อน้ำแข็งไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าปลดล็อกบ่อสามบ่อสี่บ่อห้าแล้วก็ เออเลือกตกเลย <laughs> เอาง่ายๆก็บอกคามโซน ถ้าคิดว่าอยากได้ อี พี เยอะหน่อยก็ไป Abyssal Zenith ถ้าเอาแต่เงินก็มาบ่อสุดท้ายเลยครับ ประมาณนี้ อืม แล้วก็ตัวตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะได้ราคาดีอยู่นะ ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือก แต่จริงมันตกยากเป็นตัว secret อะ เรามาเทียบตัวนี้น่าจะ ดีกว่า ถ้าเทียบเป็นราคานะ ตัวค่อนข้างสวยนะ เอาจริง คริสตัล ผมก็ไม่แน่ใจตกได้ตอนไหน auto ไว้ แล้วก็ตกได้ เนี่ย โอเค ส่วนบอบอสก็ต้องไปลึกกว่านี้นะ ไปเลย อ่าทุกคนก็สำหรับคนที่สู้บอสแล้วก็ ไม่ต้องสู้ใหม่ก็มาได้เลย สำหรับตรงนี้นะ ก็ตกแถวนี้มันจะมีบอสนาคาเกิดอะสกายล่า เป็นแบบตำนานอะไรสักอย่าง ตัวนี้ก็คูณแปดครับ ราคาค่อนข้างที่จะโหด เกือบเกือบล้าน อืม เดี๋ยวผมจะตกบอสนี้ฟาร์มไปแล้วกัน ก็ให้ใช้เบ็ด เบ็ดสุด ถ้าไม่มีเบ็ดไอ้สิบห้าล้านนะ เบ็ดสุดก็ดีเหมือนกัน อืม แล้วถ้าอยากใช้เบ็ดอื่นที่มันตกง่ายๆในบ่อนี้ก็แนะนำเป็นเบ็ดนี้ก็ได้ เบ็ดที่มันขาย Leviathan Fang เพราะมันช่วยเหมือนกัน ช่วยในบ่อนี้เยอะเลย อืม ส่วนตัวผมจะใช้เป็นเบ็ด อืม เบ็ด เวลห้าร้อยตกนะ เพราะว่าตอนนี้งบไม่มี <laughs> เงินไม่พอ อัปเดตนี้ใช้งบแบบประมาณสามสิบล้านได้ เยอะ ค่อนข้างนี่เยอะเลย เนี่ยผมจะใช้เป็นเบ็ด เบ็ดตัวนี้ ควอนตัม ควอนตัมนี่รู้สึกถ้าตกได้มันจะได้คูณห้า ซึ่งน้อยกว่า แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอใจละ อ่ะ ก็ คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ วันนี้ก็จะไม่ได้ทำคลิปตก เดี๋ยวไว้จะมา ทำคลิปตก ให้ดูกัน แต่ถ้า auto อ่ะ ผมแนะนำเป็นบ่อ บ่อที่สามนะ เพราะว่าสกายล่ามันจะเกิดแบบ อ่า ต้องใช้ซันเดลอ่ะ ให้รีวัน แล้วมันจะเกิด เนี่ยรีวัน ถ้า auto แนะนำเป็นบ่อสามดีสุด แต่ถ้าใครสะดวกมาตกเองก็บ่อนี้คิดว่าดีสุดละ อืม น่าจะสรุปประมาณนี้แหละ สรุปก็คือบ่อนี้บ่อบอสได้เงินดีสุด รองลงมาก็เป็นบ่อ Abyssal Zenith รองลงมาก็ Calm Zone แต่สำหรับ ใครที่อยากตกบ่อไหนก็เอาเลย <laughs> แล้วแต่ แต่ผมเอาจริงว่า Calm Zone จริงๆมันก็ได้เงินเยอะอยู่เหมือนกัน ตก Calm Zone ไปก็ได้ทุกคน แต่ถ้าใคร อยากเดินหน่อยก็มาบ่อบอส หนุกดี มีบอสเกิดด้วย แค่เราวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวแบบสิบห้าล้านให้ดู ตกแต่ละบ่อนะ ก็ บ๊ายบายครับ ไปละ ขอตัวไปตกก่อน วี